สวัสดีครับผมมวยหูเอริฟอเนียซาวน่าเอาไปใช้นะสมาชิก วันนี้ก็จะมาให้มวยรักมวยชอบอีกเช่นเดิมนะวันนี้ไปกันในศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับถ่ายทอดสดจากเวทีมวยราชดำเนินนะครับช่อง ทู ฟอร์ ยู ยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้รับมวยรักมวยชอบผมคู่ที่หนึ่งนับระหว่างเจ้าปากพนังตอแย้มสวนก็เป็นมวยเพศเตะซ้ายตั้งบังโต้จังหวะฝีมือมวยดีนะครับ วันนี้พบกับเจ้าสิงห์ศึกศักดิ์อนุพงศ์ก็เป็นมวยเก๋านะครับต่อยมวยมานานแล้ว เตะหนักต่อยแรง เข้าในไม่ลูกขวางหน้าฟันศอกนะครับได้กระดูกการผ่านมวยเบอร์มวยนะครับคู่นี้ฟันตรงไปที่เจ้าสิงห์ศึกนะครับ แล้วก็คู่ที่สองนะครับเพชรสุริยาสิงห์จตุรัสก็เป็นมวยเพศจังหวะฝีมือ เข่าในเหนียวแน่นปั้มรัดฟัดเตบูดุดันผัดแพ้ชนะกันมาแล้วนะครับวันนี้พบกับเจ้าเก้าล้านสิทธิ์กำนันเหน่งก็เป็นมวยทรงคล้ายๆกันครับจังหวะฝีมือเข่าในปั้มรัดฟัดตีผัดแพ้ชนะกันมานะครับคู่นี้นะชอบที่เจ้าเพชรสุริยานะครับแล้วก็คู่ที่สามนะครับเมืองลาวเกียรติธงยศนักมวยจากสปปลาว ก็เป็นมวยเพศเปิดเกมเตะขาต่อยมาจอยางกล้าแลกกล้าสวนบูดุดัน วันนี้พวกเจ้าออมสินพอพัชรวาทก็เป็นมวยเพศจังหวะฝีมือเตะตีนซ้ายหน้าเก่งนะครับ ดักเตะดักแทงนะขวางหน้าฟันศอกครับเข้าออกรวดเร็วกว่านะครับคู่นี้ฟันธงที่เจ้าออมสินนะครับคู่เอกของรายการนะครับศิวกรเกียรติเจริญชัยก็เป็นมวยเพศจังหวะฝีมือเตะตั้งบังโต้หมัดศอกสวนแรง วันนี้พบกับรุ่นน้องนะอย่างเจ้ากฤษณะดาวเด่นมวยไทยก็เป็นมวยเพศบูดุดันนะเข่าในเหนียวแน่นเปิดเกมนะปั้มรัดฟัดเตะปอดใหญ่ปลายแรง รูปร่างช่วงชกดีนะครับช่วงหลังนี่ฟอร์มสดขึ้นมานะครับ คู่นี้นะฟันธงที่เจ้ากฤษณะดาวเด่นมวยไทยนะครับอย่าลืมนะฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับทีมงานมวยวันไฟนะครับส่วนเพื่อนๆท่านใดอยากจะลุ้นมวยเชียร์มวยหรืออยากได้ข้อมูลมวยแบบเต็มๆก็แอดไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยนะครับวันนี้จากลาไปครับสวัสดีครับ